ในพิธีที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านางสาวพินประภาจันทบาล ผู้อำนวยการโรงเรียน ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านทุ่งกลม ขอกราบขอบพระคุณท่านรองวันชัยแสนงาม รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านทุ่งกลม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ค่ะ การจัดการแข่งขันกีฬาสีภายใน ดอกคูณเกม มีวัตถุประสงค์เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของการมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ส่งเสริมความสามัคคี ปลูกฝังการเล่นกีฬา ให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และเป็นการส่งเสริมการแสดงออกในทางที่ถูกต้อง และให้รู้จักหลีกเลี่ยงห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งกลมได้ดำเนินกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พ้นกองกิเลสทำคนให้เป็นคน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์ และสนับสนุนในการแข่งขันในครั้งนี้ ขออวยพรให้ในการจัดแข่งขันกีฬาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว กับผมพร้อมทั้งสมาชิกสภา ทั้ง สี่ห้า ท่านด้วยกันนะครับโดยท่านปราโมท ปั้นประสงค์ ท่านบรเมศแสนงาม ท่านสุนทรแก่นประทูปและท่านสุชาติวัฒนสมบัติ ขอเปิดการแข่งขันดอกคูณเกมครั้งที่สี่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
นี้แล้วนะครับเอาเลยครับไปเลย บิด ปุ๊บอ้าบวกขึ้นเลยครับขึ้นเลย ดุริยาง บิดแรงๆนะครับเอานะครับบิดแรงๆ นะครับถือว่าเป็นการเปิดนะครับกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านทุ่งกลมนะครับดอกคูณเกมนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ อ่านะครับอ้าวนะครับต้องจุดไฟครับไฟคูปืน มาแล้วนะครับนักกีฬานะครับประวัตินักกีฬา
ประวัตินักกีฬาคบเพลิง เด็กชายวีรพัฒน์แสงทอง เกิดเมื่อวันที่ สิบหก
ในปืนเอาปืนเอาปืนครูกนกวันปืน ลืมเอาปืนนะครับโอเค
เด็กชายวีรพัฒน์แสงทอง เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นบุตรของนายธนงแสงทอง และนางสวัยกันตรง ทั้งโรงเรียนเลยค่ะที่เป็นจุดต่างๆนะคะ นำไปทิ้งที่บริเวณหน้าโรงเรียนนะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆมากค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ
อ่าตอนนี้นะครับตอนนี้ถึงจุดแล้วนะครับ อ่าถึงจุดแล้วดูซิไฟลุกอย่างเริ่ม อ่า ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับไฟลุกนักเรียนนะขอเสียงปรบมือด้วยอ่ะปรบมือเลย
อ่า ปรบมือดังๆให้กับ
นะครับถือว่าเป็น
นักกีฬา
อ่าครับผมนะครับอ่า
คบเพลิงของเรานะคะ
ตอนนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์แล้วนะครับว่าเป็นการแข่งขันเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในนะครับโรงเรียนบ้านทุ่งกลมนะครับดอกคูณเกมนะครับและลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่าน
นางสาวอัครยาเตบุญมี เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุ ห้าสิบสอง ปี ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนมารีวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนปราจีนราชอำรุง อำเภอเมือง จังหวัดปรา
ข้าพเจ้า นางสาวอัครยาเตบุญมี ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จะเป็นนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า